สวัสดีค่ะเพื่อนๆ และกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ คลิปนี้ปูเป้จะมาพูดถึง คนที่เกิดทั้ง 7 วันควรจะใช้พระเครื่องอาคารเนื้ออะไรดีนะคะปูเป้จะมาบอกนะคะ ดังนี้ค่ะ อันดับแรกนะคะ คนที่เกิดวันจันทร์ คนที่เกิดวันจันทร์นั้นเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ ที่รู้กันเป็นคนมีเสน่ห์เป็นที่รักของคนทั้งหลาย แต่เป็นคนที่โกรธง่ายหายเร็ว ควรจะแขวน ยอดขุนพลนะคะ เนื้อพระทำด้วยตะกั่ว ดีบุกประหลอดนะคะ ตะกั่วเดือน หรือที่เขาเรียกว่าตะกั่วสนิมแดง หรือว่าพระเนื้อนวะ เนื้อทองแดงนั่นเองค่ะ คนที่เกิดวันอังคารนะคะ คนวันอังคารเป็นคนมุทะลุนะคะ มักเป็นคนเจ้าอารมณ์โมโหง่าย แต่เป็นคนรักใครรักจริงค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วควรแขวนพระผงนะคะ พระผงตระกูลสมเด็จดีที่สุดค่ะ คนที่เกิดวันพุธนะคะ คนวันพุธเป็นคนฝีปากกล้าค่ะ ค้าขายคล่องแคล่ว แต่ทำคุณคนไม่ขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วควรจะแขวนพระที่เป็น ตะกรุดลูกอมนะคะ หรือว่าพวกเครื่องรางต่างๆ นั่นก็หมายความว่าควรจะพกพวกวัตถุมงคลที่ไม่ใช่พระเครื่องนั่นเองค่ะ จะได้มีคนคอยเอื้อเฟื้อนะคะ คอยอุปถัมภ์ ค่ะ คนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ คนวันพฤหัสนะเป็นคนที่ฉลาดนะคะ มีความยุติธรรม เป็นคนมีความรู้มากนะคะ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ควรจะแขวนพระปางลีลาหรือว่าปางเปิดโลกอะค่ะ ดีที่สุดนะคะ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ คนวันศุกร์นั้นนะคะ เป็นคนที่มี ราคะจริตสูงนะคะ และก็เป็นคนที่หลงไหลอะไรง่ายๆ หลงไหลรูปรส หลงไหลเนื้อหนังมังสาอะไรประมาณนี้ค่ะ ควรจะ หลงไหลในที่นี้นี่คือหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าเจอแบบว่า สิ่งสวยๆงามๆมาค่ะ มักจะอดรนทนไม่ไหวนะคะ ควรจะแขวนพระ ปิดตาค่ะ มหาอุดดีที่สุดเลยนะคะ จะได้ไม่ให้หลงไหลไปกับความสวยงามมากจนเกินไป จะทำให้เรา ตกอยู่ในห้วงกิเลสนะคะ จนถอนตัวไม่ขึ้น มีผลอาจจะถ้าเกิดว่าผู้หญิงที่ชอบความสวยงาม เสื้อผ้าเครื่องประดับเครื่องแต่งกายก็จะหมดไป กับของพวกนี้เยอะเปลืองเงินเปลืองทองส่วนผู้ชายที่มักจะลุ่มหลงนารีคนสวยๆอาจจะทำให้ผิดลูกผิดเมียผิดศีลนั่นเองค่ะ ดูคนวันเสาร์นะคะคนวันเสาร์เป็นคนดวงแข็งนะคะแล้วก็เป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบนะเป็นคนพูดจริงทำจริง แล้วก็แข็งนอกอ่อนในนะคะ เป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครมารังแกง่ายๆนะคะเพราะฉะนั้นแล้วควรจะแขวนพระเนื้อว่านดีที่สุดค่ะ ต่อไปวันสุดท้ายนะคะวันอาทิตย์ค่ะคนวันอาทิตย์นั้นนะคะเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นมีมาดมั่นมุ่งมั่นในการทำงานนะคะมีความว่องไวคล่องตัวสูง แต่ก็เป็นคนที่ฉุนเฉียวง่ายด้วยนะคะอารมณ์อะค่ะ ควรจะแขวนพระนั่งศิลปะ แบบนั่งมารวิชัยอะค่ะหรือเอาง่ายๆก็คือว่าพระที่เป็นเนื้อกระเบื้องอะค่ะดีที่สุดนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะอันนี้เป็นวิธีการใช้พระเนื้อพระที่ปูเป้ ดูจากการดูดวงที่ปูเป้ดูดวงนะคะในแต่ละวันแล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมนะคะว่าพระเนื้อแบบนี้ควรจะใช้กับวันที่เกิดวันนี้นะคะเกิดจากการสั่งสมประสบการณ์ของปูเป้ด้วยนะคะก็เลยจะมาบอกแล้วว่าสมมุติว่าปูเป้เกิดวันจันทร์อย่างนี้ปูเป้สังเกตมาว่าแฝงเนื้อผงเป็นอย่างไรนะคะเนื้อกระเบื้องเป็นอย่างไรนะคะปางลีลาเป็นอย่างไรนะคะมหาอุดเป็นยังไงนะคะจนมาค้นพบว่าเป็นคนที่ถ้าแฝงเนื้อนวะเนื้อทองแดงอะค่ะจะประสบความสำเร็จในชีวิตมากกว่านะคะ จะแคล้วคลาดปลอดภัยจากการเดินทางเนี้ยจะไม่ค่อยมีอุบัติเหตุนะคะแล้วก็การเดินทางคล่องแคล่วการติดต่อกับผู้อื่นน่ะ ก็จะคล่องค่ะเพราะฉะนั้นแล้วพระที่ปูเป้มีมาเนี่ยก็จะเลือกเนื้อทองแดงเนื้อนวะสำหรับคนวันจันทร์อย่างนี้เป็นต้นค่ะเอาเลยค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณด้วยค่ะในการรับชมด้วยนะคะแล้วก็สังเกตตัวเองด้วยนะว่าจริงอย่างที่ปูเป้พูดหรือเปล่า ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปูเป้ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ